คือตอนนี้มันหนาวจนปวดนิ้วเท้ามากเลยอะทุกคน ปากเริ่มจะแข็งแล้วแหละ นิ้วเท้าก็แบบ เจ็บอะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับหนูจุ๋มอีกแล้วค่ะ หนูจุ๋มนะคะ จากช่อง JJ in the UK ค่ะ วันนี้นะคะ อากาศหนาวมากๆ อากาศเย็นมากๆนะคะ ก็นะหิมะตกค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะ ตกตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกไม่หายนะ ตอนนี้ก็ยังแบบเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างหน้านี่ นี่นะคะ ยังตกปล่อยๆ ค่ะเดี๋ยวหนูจุ๋มเนี่ยนะคะ จะต้องออกไปนะคะ Aldi นะคะ เพราะว่าจะต้องไปซื้อนะคะ ไก่ให้น้องหมานะคะ เดี๋ยวน้องหมาจิ้งจอกเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เขาจะแบบว่ามารอที่หน้าต่างว่ามีไก่ให้เขากินไหมนะคะ ก็นะอาหารหมดตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลุยหิมะนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะ น่าจะยังไม่มีรถนะคะ มาเก็บหิมะนะ เห็นได้จากตรงนี้อะทุกคน ยังเต็มถนนกันอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไป Aldi กันเลยดีกว่าค่ะ อันนู้นนะคะ เป็นทางที่หนูจุ๋มนะคะ เดินไป Aldi ประจำนะ แต่ว่าจะเดินลำบากเดี๋ยวหนูจุ๋มจะไปเดินตรงถนนใหญ่แล้วกันเนาะ ก็ไปดูลาดราวด้วยว่าเป็นยังไง นะคะก็จะมีคนออกมาเล่นหิมงหิมะกัน นะทุกคน โหรถนี่ต้องขับช้าแล้วก็ขับ ด้วยความระมัดระวังพอสมควรเลยอะ My God เออ เดี๋ยวหนูจุ๋มนะคะ จะข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนะคะ โอ้ย นะทุกคนหนูจุ๋มจะไปเล่นกับเขาก็แอบกลัวโควิดนะทุกคนก็นี่นะ เดี๋ยวให้ดู เอ๊ะเอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนนี่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไป Aldi กันต่อก่อนดีกว่านะคะหนูจุ๋มเดินรู้สึกว่าเดินลำบากมากเลยนะเนี่ยดู หิมะท่วม รองเท้าไปเลยอะนะทุกคนเดี๋ยว ออกมาเดินข้างนอกนิดหน่อยนะตรงนี้คนก็จะเดินกันนะคะเป็นว่ามันใกล้รถนิดนึงนะทุกคน กลัวว่าเวลารถขับมาถ้าเผื่อแบบมันลื่นแล้วมันไหลมาโดนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเดินข้างในก็แบบ นะเดินลำบากจริงๆค่ะ หนาวนะคะแต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศแบบว่าอีกแบบนึงนะคะแบบรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าแบบมีโควิดนะหลายๆคนก็ working from home ไม่ค่อยใช้รถใช้ถนนคือแบบ เครื่องบงเครื่องบินก็ไม่ได้บินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ หลักๆแล้วคือแบบว่ามันไม่ค่อยมีมลพิษนะหนูจุ๋มก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะทำให้แบบว่า นะ อากาศของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนนะคะหิมะก็เลยตกบ่อยแล้วก็ตกหนักมากช่วงนี้นะคะปกติหลายๆปีอะไม่ค่อยแบบ จะตกบ่อยแล้วก็ตกหนักนะแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าตกบ่อยเหลือเกินเนี่ย นะคะ โอ้นี่รถเลี้ยวละทุกคน นี่ เราต้องระวังนะคะเวลารถเลี้ยว ยังไง นะคะเราไม่รู้ว่าเขาจะนั่นหรือเปล่ารีบเดินกลัวเขาถอย นะทุกคน คือตอนนี้มันหนาวจนปวดนิ้วเท้ามากเลยอะทุกคน ปากเริ่มจะแข็งแล้วแหละนิ้วเท้าก็แบบ เจ็บอะรู้สึกมันเจ็บ อันนั้นก็เป็นสวนที่หนูจุ๋มมาเดินประจำนะคะตอนนี้ก็ขาวโพลนเลยนะ เนี่ยค่ะหนูจุ๋มก็ ถึง Aldi แล้วนะไม่ได้ไกลนะแต่ว่าอ้อมมาอีกฝั่งนึงนะคะก็ นะอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดู ไปดูที่บ้านแล้วกันว่าได้อะไรมาบ้างเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคนหนูจุ๋มก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันนะ เดี๋ยวให้ดูสภาพรองเท้านะทุกคน นะเปียกมานะคะเราก็จะวางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเข้าไปเก็บนะเพราะ นะ มันจะเหม็นนะทุกคนนะเอาไว้ก่อนเนาะ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะบอกว่าหนักมากนะคะหอบของนะคะ ท่ามกลางหิมะนะทุกคนน้ำแข็งยังเกาะอยู่เลยเนี่ยดูดิ นะคะก็ได้ขนมปังมานะคะอันนี้ได้ สลัดมาด้วยนะทุกคน อันนี้ได้ นะคะเนื้อมานะคะหนูจุ๋มจะเอาเข้าช่องแข็งนะคะก็อันนี้ก็ประมาณ สามจุดเก้าเก้า นะแต่ว่าลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันเหลือประมาณหนึ่งปอนด์นะทุกคนสี่สิบบาทนะคะเอาเข้าช่องแข็งไว้นะคะแล้วเวลานั่นก็จะมาย่างนะคะแล้วก็ให้น้องหมานะคะก็หนูจุ๋มได้มาทั้งหมดนี้ นะคะได้มาทั้งหมดสี่แพ็คนะทุกคน คือโชคดีมากอะไปแล้วแบบได้ลดพอดีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น เนื้อเหมือนกันเนื้อ นะคะนี่ได้ไข่มาด้วย นะคะได้ไข่มาด้วยนี่นะคะ หนึ่งแผงนะคะก็ประมาณ เก้าพีมั้งประมาณนี้ประมาณสี่สิบ สี่สิบบาทนะทุกคน เนี่ยทุกคนจุ๋มนะคะก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเผื่อใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูจุ๋มด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยหนูจุ๋มจะพาไปไหนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้หนูจุ๋มต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ